สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างโปรแกรม คำนวณไฟนะครับสำหรับ UPS สำรองไฟนะครับ ด้วยโปรแกรม Cluade ai นะครับ ให้เป็น webapp เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้มาที่ เว็บ Cluade ก่อนนะครับ นะครับค้นที่ Google นะครับ ทีนี้ผมจะเข้ามาที่ อันนี้ผมสร้างมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตารางก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปหาสูตรในเน็ตมาก่อนอ่ะนี่สูตรนะครับ คำนวณ จากวัตต์นะครับ ให้เป็น วี เอ นะครับ แล้วก็จากแอมให้เป็น วี เอ นะครับ สร้างเป็น webapp นะครับ ผมบอกนะครับ กดปุ๊บ นี่นะครับ เว็บ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะได้เป็น webapp แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ พิมพ์วัตต์ได้นะครับ พิมพ์แอมได้นะครับเช่นสมมติ สองแอมอ่ะลองคำนวณ นี่นะครับ บอกได้นะครับว่าควรใช้เท่าไหร่ อันนี้ผมก็ลองปรับปรุงอีกนะครับ ก็คือใช้โค้ดเนี่ยนะครับ ให้โปรแกรมลองปรับปรุงนะครับ โดยบอกว่าเพิ่มการเก็บค่าหลาย ๆ อุปกรณ์เข้าไปและนำมาคิดเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ คิดนี่นะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มจากตัวเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ของเรานะครับ อ่ะเช่นอ่ะเดี๋ยวผมลองนะครับว่า หน้าจอ สมมติ หน้าจอกินไฟ สองร้อยวัตต์ ปึ๊บเซิร์ฟเวอร์ กินไฟแปดร้อยวัตต์ อ่ะลองมานะครับอ่าทีวี ไฟ ครับอ่ะเดี๋ยวลอง อันนี้จากวัตต์นะครับ เดี๋ยวลองคิดจากแอมมั่งนะครับเช่นสมมติเราไม่รู้วัตต์นะครับ สมมติเรารู้แอมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเป็น อ่าเอาเป็นเนี่ยกันนะครับ เป็นอ่าอุปกรณ์จะลองแล้วกันนะครับ สมมติพัดลมนะครับ กินไฟที่ สองแอมป์นะครับ หมดนะครับ อันนี้จะให้คำนวณโดยรู้แอมป์นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ได้โปรแกรมมานะครับ ซึ่ง คนเขียนโค้ดไม่เป็นก็สามารถทำได้นะครับ แค่รู้หลักการโดยใช้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้ เราก็ทำการ Public ไปใช้ได้แล้วนะครับกด Public นะครับ นี่นะครับ กด Public นะครับ นี่ครับ Public แล้วนะครับ เห็นไหมครับ Copy link นะครับอ่าผมจะลอง Copy link อ่านะครับ ทีนี้อ่ะ ลองไปวางอันหนึ่งนะครับอ่ะ ลองวางที่ Microsoft Edge นะครับอ่ะวาง Enter นะครับ Show Content นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เมลเมื่อกี้นะครับ แยกกันครับ มันแชร์มาแล้วสาธารณะสามารถใช้ได้เลยครับ เช่น ทีวีนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบวัตต์ แอร์ ลองเป็นแอมมั่งนะครับ กินไฟที่ห้าแอมป์ นี่เห็นไหมครับคำนวณ มันก็จะบอกนะครับว่าควร เลือกใช้ขนาดเท่าไหร่ อยากสำรองไฟไว้กี่เปอร์เซ็นต์ควรขนาดเท่าไหร่ นะครับโปรแกรมลองประยุกต์โปรแกรมอื่นๆได้เลยครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ